วันนี้มาเอากุ้งอีกแล้วจ้า นี่ลงแล้วนะ นี่ลงให้แล้ว ได้แล้ว ขอบคุณจ้า ดูใกล้ๆนะทุกคน ขออนุญาตถ่ายใกล้ๆนะคะ คนที่อื่นเขาไม่รู้ว่าพวกเราใช้ชีวิตกันยังไง ถ้าอยากรู้ว่าก่อนกุ้งเข้าตลาดนะขั้นตอนเป็นยังไงเขาอยากรู้กัน จะอธิบายให้เพื่อนๆฟัง
ก็จะมีคนสวยๆมาคัดอย่างนี้
คนสวยๆทั้งนั้นทุกคนทุกคน
ดารา E W E N G
ทุกคนได้เป็นดาราเลยนะวันนี้
W E N G
กดติดตามได้เลยจ้าเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันทุกคนทุกแห่ง
โอเคค่ะ
จ้า
นี่พาท่านมาชมการทำงานของการ
ใช่ วันนี้ตัวใหญ่มากๆเลยเพื่อนๆ สดปิ๊งปิ๊ง กำลังขึ้น วันนี้มาเอาอีกหนึ่งคันรถ นี่ทางนี้รถขึ้นนี่รถตู้ขึ้น วันนี้เก็บ ล้างบ่อกันวันนี้ชุดสุดท้ายของวันนี้เที่ยวสุดท้าย แผนกนี้แผนกเทจ้านี้จับชุดสุดท้ายแล้ววันนี้ มากันจิ๊บๆเลย
เอาเลยเอาเลยเลยเก่งเลยเก่งเลยมาตะนี่มาตะนี่
ขึ้นแผนกคัด เอาดีก่อนนะเพื่อนๆนะเขาทำงานกัน อีตัวใสกิ๊บเพื่อนดูตัวใสกิ๊บจ้า มาถึงตลาดแล้วค่ะ จะพาเที่ยวตลาดนะทุกคน วันนี้ตลาดนัดปะทิวตอนบ่าย นี่เจ้านี้นี่ หาปลาเองเลยนี่ปลาเนี่ยสดกิ๊บกิ๊บจ้าทุกๆคนมองดูเอาตาใสกิ๊บ นี่สดสด หาเองแกะเองด้วยนะเนี่ยยายเนี่ย ดูสินี่ตัวเบิ่มเลย สดกิ๊บตาใสกิ๊บ
เอออก
นี่ปลากระบอกนี่ปลากระบอกตลาดปะทิว
เปิดท้าย
อันนี้ ปลาทราย ตาดำกรึบ นี่จ้าเพื่อนๆมองเอานี่ปลาหมึกนี่แพ็คถุงมาเลยนี่เห็นไหมเนี่ย นี่แผนกหาปลาเองสาวๆเนี่ยใครจองบอกเลยนะ <laughs> มีเยอะแยะเลยจ้า นี่บ้านนี้ปลาหมึก คนขายก็สวยด้วยนะที่เนี่ยคนชุมพรสวยทุกคน
คนขายเหรอ
ยิ้มหน่อยไหมคะยิ้มหน่อยจ้า
ยิ้มตรงที่ว่าแม่ค้าสวยหมดนี่แหละ
สวยทั้งหมดเลยทุกคนเลย
เพราะว่าเหลือที่ไม่สวยไงที่สวยหมดแล้ว
<laughs> แค่นี้ก่อนนะขายของก่อน